คื่นช่ายนะคะ จริงๆหว่านประมาณวานึงค่ะ แต่เขางอกไม่เยอะนะคะ คื่นช่ายเนาะ งอกไม่เยอะแต่แค่นี้ก็โอ้โห เยอะเกินรับประทานเลยล่ะค่ะ นี่นะคะ เวลาเราเก็บคื่นช่ายเนาะถ้าอยากทานนานๆนะคะ เราไม่ต้องถอนขึ้นมานะคะ เพื่อนๆค่ะเราก็เลาะ นี่นะคะ อย่างวันก่อนเนาะก็ยำไปรอบนึงแล้วนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะรอยที่เก็บไป แล้วก็ใช้มีดนะคะ ตัดใบที่อยู่ด้านนอกเนาะออกไปก่อนแล้วก็คือเหลือยอดเขาไว้เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาใหม่เรื่อยๆค่ะ เป็นการ ปลูกครั้งเดียวแต่เก็บกินได้ยาวๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าอันไหนมันแก่ไปเนาะเราก็ตัดทิ้งไปนะคะ แต่ถ้าเราถอนไปนะคะ เราก็จะได้กินแค่ครั้งเดียวเนาะ นี่แหละค่ะการปลูกอยู่ปลูกกินนะคะทำง่ายๆแบบนี้เลย เราก็จะได้มีผักกินไปยาวๆนะคะ นี่จ้าพามาดูนะคะ ผักชีแค่เนี้ย วากว่าๆนะคะ ประมาณเมตรครึ่งนะ ประมาณเมตรครึ่งนะคะอันตรงนี้ก็คือถอนไปนี่แล้วนะคะ ก็ยังมีเหลือต้นเล็กนิดๆหน่อยๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ปลูกไว้ เก็บไปรับประทานแทบทุกวันเลยนะคะ แต่ว่า เข้าเดือนที่2แล้วนะ เราก็ยังมีผักชีรับประทาน นี่นะคะ นี่เขาเริ่มออกดอกแล้วนะคะ ถ้าแบบนี้เนาะแม่ใหญ่จะเอาไว้ให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปนะคะ เราก็จะเก็บอันไหนที่ยังไม่ออกดอกนะเนี่ยค่ะ อย่างนี้เขาก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ปลูกครั้งเดียวเราสามารถเก็บรับประทานได้ยาวมากๆเลย ตรงนี้แค่ครึ่งซองเองนะคะ เมล็ดพันธุ์แค่ครึ่งซองแต่เราเนี่ยค่ะมีผักชีนะรับประทานเกือบ2 เดือนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าแค่เนี้ยปลูกมา ตั้งแต่เริ่มปลูกมาที่ถ่ายให้ดูแรกๆเลยเนาะเราก็พอได้สักประมาณฝ่ามือเนื้อค่ะเราก็เก็บไปรับประทานเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ ได้ยาวนานมากจริงๆลงทุนแค่ไม่กี่บาทแต่ว่าลงแรงเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าในเรื่องของการปลูกพืชนะก็จะต้องใช้ในเรื่องของการลงแรงที่เยอะหน่อยนะคะแล้วยิ่งเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะก็จะลงแรงเยอะตอนที่เราหมักดินนั่นแหละค่ะเหมือนที่แม่ใหญ่ทำคลิปให้ดูนะคะโอเคใกล้ค่ำแล้วนะคะยังไงแม่ใหญ่ขออนุญาตนะขอตัวเก็บ ผักชีก่อนนะคะเดี๋ยว แสงจะหมดก่อนนะคะเพราะว่าไม่ได้เอาไฟฉายมาด้วยแล้วแบตโทรศัพท์ก็ใกล้หมดนะคะคลิปนี้สวัสดีนะคะเก็บผักชีสวยๆไปรับประทานก่อนสวัสดีค่ะ